ข่าวแรกนะครับไปดูข่าวที่เป็นมงคลครับประสบนิกรชาวจังหวัดภูเก็ตรวมแสดงความจงรักภักดีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ที่ทำการศาลอุทธรภาคแปดและทรงประกอบพิธีเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่นะครับโดยบรรยากาศบริเวณจุดเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และเปิดที่ทำการศาลอุทธรภาคแปดและทรงประกอบพิธีเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่ถนนเจ้าฝ่าตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับ
พสกนิกรชาวจังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากลับพร้อมใจกันแต่งกายโดยเสื้อสีเหลืองและก็ชุดพื้นเมืองก็คือชุดป้าบายะหยานะครับเดินทางมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นทุกคนต่างพร้อมใจกันโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยซ่อทอพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องด้วยความจงรักภักดีและต่างปลื้มปิติที่ได้ชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงโบกพระหัตถ์และแย้มประสวนแก่ราษฎรเทมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จครับ
และในการเสด็จมายังจังหวัดภูเก็ตในครั้งนี้นับเป็นโอกาสมหามงคลยิ่งของชาวจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงต่างดีใจและตื้นตันใจที่ได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชนกันครับ
ดีใจครับเป็นครั้งแรกที่ได้เจอท่านครับ ผมไม่เคยเข้าเฝ้าในหลวง
เป็นบุญของชีวิตนะเพราะว่า อายุห้าสิบปีแล้วก็ไม่เคยได้ เข้ารับเสด็จใกล้ๆแบบนี้แต่ว่าก็เคยเห็นท่านไกลๆในตอนที่ไปเสด็จที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อปีห้าเก้าก็เคยปั่นสองล้อเนี่ยจากภูเก็ตไปตอนที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยสวรรคต ช่วงนั้นเป็นช่วงเดือนตุลา ปั่นไปก็ใช้เวลาประมาณสิบสี่วัน แล้วก็ไปรอบสองก็คือถวายพระเพลิงปีหกสิบใช้วิธีนี้เป็นการแสดงออกว่าเราจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระองค์ทุกพระองค์
เคยกว้างมาหลายครั้งแล้วแต่ว่านี่นี่เก้าสิบห้าได้เข้าครั้งนี้เดียวรู้สึกว่าปลื้มใจมา มาตายตายสักทีก็ได้เห็นหลวงกลางผู้ตายก็ได้
เป็นบรรยากาศความปลื้มปิตินะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะแต่ก็เลยเห็นคุณยายนี่แหละแสดงว่าแกก็มีความสุข
อื ม เก้าสิบห้าเลยนะ ครับ อืม
มากๆที่ได้มารับเสด็จในหลวงกับพระราชินีด้วยนะครับ
ครับ